ซื้อแล้วแถมลายเซ็นด้วยเลยอ้าว แล้วอะเซ็นได้ไหมอ่ะ ซื้อแล้วซื้อแล้วกลางเลยกลางเลยมีปากกามาไหม ปากกาด้วย ใครอยากได้ลายเซ็นได้นะคะแต่ขอมีปากกาด้วยนะคะไม่สามารถใช้ใจเซ็นได้จริงๆ
ตรงนี้นะจะขายปฏิทินนะครับปฏิทิน
ตอนนี้ ซื้อปฏิทินได้ตรงนี้เลยนะคะปฏิทิน Exact Studio 2013 นะคะมีรูปพวกเรานะคะแล้วก็ เล่มนี้ค่ะ
เอาตัวอย่างมาให้ดูหน่อย
ไม่เปิดให้ดูนะไม่เปิดให้ดู
มาแล้วครับลูกค้ามาแล้วครับผมมา
เดินมาด้านนี้เลยนะครับมาด้านนี้เลยนะครับด้านนี้เลย
เอาปากกามาเลยค่ะได้เลยค่ะ
เข้ามาเลยนะครับ
ครับผม
จับจองหาซื้อกันได้แล้วมาขอลายเซ็นกันด้านนี้นะครับ
ครับผมเชิญได้นะครับเชิญซื้อได้เลยนะฮะเรียกว่าปีหน้าเนี่ยมีปฏิทินนี้ตั้งอยู่ที่บ้านแล้วนะครับจะได้เห็นหน้าพวกเราชาว Exact
ค่ะ
ทุกคนนะครับแล้วก็รวมทั้งเดอะสตาร์หลายๆรุ่นเลยครับผมราคา200 บาทเท่านั้นครับ
200 บาทเท่านั้นค่ะจะใช้ได้ทั้งปีนะคะ
ถูกต้องครับที่ถือในมือนี่คือปฏิทิน Exact และสตูดิโอ
เห็นหน้าพวกเราก็ได้ทั้งปีเลย
2013 นะครับเพราะฉะนั้นรูปภาพใหม่ๆต้อนรับปีใหม่ครับด้านนี้เลยนะครับเชิญเข้ามานะครับแล้วก็มาขอลายเซ็นกันได้ครับซื้อได้ครับ200
จ้าสวัสดีจ้า
บาทเท่านั้นนะครับเข้ามาเลยครับ
200 บาทเท่านั้นนะคะ200 บาทนะคะเห็นหน้าพวกเราได้ทั้งปีเลยนะคะ อย่างนี้นะคะจะมีหน้าพวกเราอยู่นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งปีเลยนะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะ
ใครที่ลังเลอยู่นะครับไม่ควรลังเลนะครับอย่าช้านะครับเพราะว่าจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับเดินเข้ามาเลยนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
ปฏิทินนะครับ 2013นะครับด้านนี้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับแต่ก็ไปฟังกันด้านในเนี่ยแต่มีโชว์ด้วยนะครับ
ซื้อวันนี้ได้ลายเซ็นตรงนี้นะคะซื้อวันอื่นไม่ได้แล้วนะคะมาไม่ครบนะ
ครับผมตรงนี้เราเซ็นเฉพาะปฏิทินที่ซื้อเท่านั้นด้วย ใครอยากได้เซ็นพร้อมกับปฏิทินนะครับซื้อได้เลยฮะซื้อปุ๊บเซ็นปั๊บ
ซื้อเลยเซ็นเลย ใช่ซื้อปุ๊บเซ็นปั๊บวางมาเลยวางมา มาเลยมาค่ะอ๋อ แค่ปฏิทินอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม ครับผมใครที่ได้ไปแล้วครับรบกวนหลบให้คนข้างหลังเซ็นต่อด้วยนะครับ ปฏิทินครับปฏิทินพร้อมลายเซ็นนะฮะจากพวกเราครับ
เลยค่ะ ซื้อแล้วเซ็นเลยนะจ๊ะซื้อแล้วเซ็นเลยนะจ๊ะ วันนี้เท่านั้นนะ
ครับผม
เสื้อด้วยนะคะเสื้อก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลายอะไรก็ตามนะคะ
ทางนี้นะครับทาง นี่ครับปฏิทินของที่ระลึกนะฮะจาก Exact ของเราซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีรูปของพวกเราชาว Exact นะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงหรือว่าเป็นเดอะสตาร์นักร้องนะฮะมากันครบเลย
ใช่ เห็นหน้าพวกเราได้ทั้งปีเลยนะคะ
ใช่นะครับซื้อตอนนี้ฮะ โอเคค่ะซื้อตอนนี้นะครับพิเศษเลยคือเราจะเซ็นให้สดๆตอนนี้เลยนะครับใครที่จับจองนะฮะราคา200 บาทเท่านั้นครับ200 บาท
200 บาทค่ะพี่ค่ะ
200 บาทครับ200บาท
มาใครยังไม่ได้เซ็นบ้าง
ปฏิทิน Exact ครับผม
200 บาทนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้มี
เซ็นค่ะ
ครับ
ปฏิทินกันหรือยังคะ
เซ็นให้เลย
เซ็นให้น้องกันด้วย
ถ้าเกิดไม่มีปฏิทินต้องรีบ
เซ็นก่อน
นี่ของใครครับ
ซื้อไว้นะคะเพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ดูวันเวลาเดือนปีนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เกิดวันไหนอะไรยังไงติ๊กไว้ในนี้ได้เสมอนะคะ วันเกิดสมาวันที่8 กุมภาค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซื้อไปติ๊กกันนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะสำคัญหรือเปล่า
เชิญนะครับเชิญนะครับทางนี้นะฮะ ของที่ระลึกครับจาก Exact นะครับเป็นปฏิทิน
โอ้โห
2013 นะครับปฏิทินปี 2013 ซึ่งเราก็ต้องบอกว่ารูปด้านในนะครับเป็นรูปที่ถ่ายใหม่หมดเลยนะฮะคือไม่ได้เอารูปเก่ามาคือเราถ่ายใหม่เพื่อทำ
ใช่ถ่ายใหม่
ปฏิทินโดยเฉพาะเลย ของใครนะครับกับ
เพื่อให้คุณเห็นหน้าเราได้อย่างอิ่มอกอิ่มใจ
ครับผมใครที่ได้รับแล้วนะฮะ
พิเศษมากจริง
ใครจะให้เซ็นเอาปากกามาด้วยนะคะเอาปากกามาด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
เอาใครจะเอาปฏิทินนะคะ2013ยกมือนะจ๊ะยกมือเลย
ๆต่อไป เซ็น จ้า
ซื้อตอนนี้ได้ลายเซ็นของน้องๆจากสตาร์8เลยนะคะ
หันมีใครอีกไหมคะ พี่แพรเซ็นให้น้องเลยค่ะ
สมายสมาย
มาค่ะซื้อแล้วส่งมาทางนี้เลยค่ะ
คนที่จะเซ็นลายเซ็นนะคะรบกวนต่อแถวนะคะรบกวนเลย่นะคะจะได้เร็วขึ้นนะคะแล้วเซ็นแล้วนะคะกรุณาเดินออกให้คนข้างหลังเซ็นใหม่นะคะขอความกรุณาเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะหยุดเซ็นนะคะ
ใช ของใครจ๊ะ
ขอความกรุณาต่อแถวเดี๋ยวนี้ น่ารักมากที่สุดเลยขอบคุณมากมาต่อแถวนะคะ
น่ารักมากเลย
แถวโตนะจ๊ะแถวโต
ดูก่อน
อยู่เรียงไว้เลยนะฮะใครที่ซื้อไปแล้วนะครับไปต่อแถวเรียงไว้เลยเดี๋ยวเราเซ็นให้นะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะฮะหาซื้อได้ครับตรงนี้ครับผมวันนี้ที่ Exact นะฮะปี 2013
งานนี้งานเดียวแล้ววันนี้วันเดียว
เซ็นแล้วกรุณาเดินออกให้คนข้างหลังด้วยนะคะจะได้เซ็นทุกคนนะคะ
โอเค ให้เข้าทางนี้
เรียงเซ็นได้เลย ครับผมใครที่ได้ปฏิทินแล้วนะครับไปต่อแถวตรงเริ่มจากน้องสมายเลยนะครับแล้วเราจะเซ็นเรียงมาให้เลยนะฮะเรียกว่าได้ครบทุกคนนะครับใครที่ได้ปฏิทินไปแล้วและยังไม่ได้ลายเซ็นนะฮะไปเริ่มต้นจากทางน้องสมายครับแล้วเราจะเซ็นเรียงมาให้เรียงตัวเลยครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะฮะจับจองซื้อกันได้นะครับปฏิทิน Exact ปี 2013 นะครับ นอกจากนั้นนะฮะนอกจากปฏิทินแล้วนะครับเรายังมีโปสเตอร์นี่ต้องบอกว่าด้านในนี่เป็นรูปสวยมากๆนะฮะมีรูปรวมทุกคนเลย นะครับนี่นะจากที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นรูปใส่เสื้อ Grammy Wonderland นะครับผม ใบละ100 บาทเท่านั้นครับใครต้องการเก็บเป็นของที่ระลึกนะฮะซื้อกันได้เลยครับนี่ฮะมีแบบมาให้ดูด้วยอยู่นี่นะฮะเห็นหรือเปล่าอ้าวม้วนม้วนม้วน
ปฏิทินซื้อได้เลยนะครับ
มีของที่ระลึกนะฮะคือตอนนี้เนี่ยมีของแถมคือลายเซ็นสดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หรือว่าปฏิทินของ Exact นะครับโปสเตอร์นี่ราคา100 บาทเท่านั้นจากที่เห็นด้านบนนะฮะมีรูปของพวกเราเดอะสตาร์นะครับเรียงเลยใส่เสื้อยืดของ Exact นะครับผมขายไว้วันนี้
คืนนี้ไม่ต้องนอนทำ
นานๆทีมีครั้งนะครับใครที่ชอบก็มาอุดหนุนก็ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นปฏิทินหรือว่าโปสเตอร์นะฮะมีให้หมดนะครับปฏิทินมาเซ็นให้เลยครับ
ให้เซ็นชื่อด้วยนะ จะได้ใส่แดด เดี๋ยวให้ใส่แดดเซ็นนะ
นาทีทองแล้วครับตอนนี้ถ้าเกิดใครได้ยินเพลงนะฮะตอนนี้เป็นเพลงนิยายของพี่โตโน่นะครับวันนี้เนี่ยมีเสื้อลายพี่โตโน่ด้วย นอกจากเสื้อลายพี่โตโน่แล้วนะครับก็ยังมีเสื้อลาย อสรพิษนะครับซึ่งคือมีพี่กันพี่ดิษแล้วก็พี่โตโน่เพราะว่าเสื้อยืดเราต้องบอกว่ามีหลายรูปแบบมากๆแล้วก็แต่ละรูปแบบเนี่ยราคาเท่ากันเลยคือ300 บาทนะครับทุกไซส์ราคาเท่ากันใครต้องการแบบไหนนะฮะซื้อกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ เชิญครับเชิญชวนนะฮะใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับอยากได้ของที่ระลึกกลับบ้านดีๆนะฮะวันนี้ Exact ของเรานะครับจัดเต็มมีให้ทุกรูปแบบนะครับ มาเริ่ม ถ่ายรูปแล้วเดินเข้าไปซื้อด้วยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเซ็นให้เลย ครับ ใครอยากรู้นะครับว่าสินค้ามีอะไรฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันนะครับมีโปสเตอร์ครับโปสเตอร์นะครับราคา100 บาทนะครับก็คือเป็นรูปของเราเดอะสตาร์นะฮะอย่างที่เห็นใครถืออยู่ตอนนี้นะครับ นอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีเสื้อยืดด้วยเสื้อยืดนี่ต้องบอกว่ามีหลายรูปแบบมากๆมีหลายแบบ
ใช่แล้วก็มีรุ่น special พิเศษพิเศษ
ใช่ใช่ฮะก็คือมีทุกไซส์ครับทุกไซส์ราคาเท่ากันคือ300 บาทเท่านั้นฮะใครซื้อตอนนี้มีการเซ็นให้สดๆร้อนๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พี่แคนมีเสื้อแยกชื่อด้วยนะมีของพี่แคนพี่ฮัทสมายสต๊อป
โอ้จริงเหรอ
ไซส์ L
ใช่ใช่ครับ
สีฟ้าสีเหลือง
งานนี้มีทุกรูปแบบนะครับผมแล้วก็อย่างหนึงที่สำคัญมากก็คือปฏิทินต้องบอกว่าปฏิทินนี่คือเป็นของปีหน้าเลยคือ
สีส้ม
2013 นะครับ
ใช่อ่ะพี่
ใครเข้าไปนี่คือเป็นของสะสมที่ดีมากๆเพราะว่าเราทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่
ไม่ได้มีบ่อยๆใช่ครับ
ใช่ค่ะพี่
แล้วก็
แล้วที่มันจะพิเศษกว่านั้นคือมันมีลายเซ็นด้วยไงพี่ เออ
ใช่ครับใครซื้อตอนนี้ครับพวกเราเซ็นให้กันสดๆนะครับอยู่กันตรงนี้เลย ด้านหลังสนใจนะครับซื้อได้ครับผม เอ้าทำไมแถวหมดแล้วอ่ะ
พี่หงคะพี่หงซื้อไหมคะ พี่หงซื้อไหมคะ อ้าวไปซะแล้ว
เจอกันใหม่